GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สนาม เอ็ม จี ดี ครับของ ค่ายรถยนต์ MG นะครับวันนี้ครับเราจะมีการ preview นะครับหรือว่าการ First Impression นะครับในการขับ รถตัวใหม่ของทาง MG นะครับนั่นคือ MG HS PHEV นะครับหรือพูดง่ายๆครับก็คือเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ครับของค่าย MG นะครับจะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สื่อมวลชนและเหล่าคนดังหลายๆคนมาที่งานนี้ครับนี่ครับด้านหลังจะมีรถจอดอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูว่า เป็นยังไงบ้างครับกับ MG HS PHEV ครับ
ขอแนะนำระบบ System ของ Plug-in Hybrid ก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยว ผม แนะนำเดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้แล้วกันนะครับโชว์สไลด์นะฮะทีนี้ ก่อนจะเข้าไปถึง Plug-in Hybrid ของเรานะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Hybrid เนี่ยทุกท่านพอจะทราบอยู่แล้วเนาะผม recap เฉยๆแล้วกันนะครับ ตรง Hybrid เนี่ย ว่าจริงๆ Hybrid เนี่ยมันสามารถแบ่งหลักๆได้ สาม ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยเรียกเจ้า series Hybrid ไม่ทราบเคยได้ยินชื่อไหมฮะ นะครับ series Hybrid ก็คือการทำงานของมันก็คือเราอะเอาเครื่องยนต์นะครับ ไปปั่น เครื่องทำไฟฟ้านะครับ ให้มันไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนระบบขับเคลื่อนเนี่ยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่มาหมุนมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็น one way นะครับ เครื่องไปเก็บที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มาที่มอเตอร์ มอเตอร์ขับชุดขับนะครับที่รถนะฮะอันนี้ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดระบบนี้ก็จะมีข้อจำกัดอันนึงก็คือว่าเวลาเราขับเร็วๆเร็วมากๆครับที่มันใช้แบตเตอรี่พลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยมากกว่าการปั่นเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ performance มันจะลดลงเพื่อให้เครื่องยนต์มันจะ regen แบตเตอรี่กลับมาให้อยู่ใน status ที่มันสามารถกลับมาทำให้ full performance ใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ series Hybrid นะครับ อันที่สองเนี่ย parallel parallel ก็คือเอาเครื่องกับมอเตอร์ขับพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยจะเห็นว่าเวลา regenerate นะครับ ระบบนี้มันจะ regenerate กลับได้นะครับ จากการหน่วงความเร็วหรือการเบรกนะครับ โดยใช้มอเตอร์เนี่ยหมุน regenerate กำลังกลับไปที่แบตเตอรี่นะฮะทีเนี้ยปัญหามันก็คือว่าเวลามอเตอร์มัน regenerate นะครับมอเตอร์มันก็จะไม่ทำงานใช่ไหมครับทำให้การสร้างกระแสไฟฟ้ากลับไปที่แบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นทางเดียวกันนะครับ อันนี้คือระบบ parallel นะฮะเมื่อมอเตอร์ทำงานขับ มันก็จะไม่ regen หรือเมื่อ regen performance มันก็จะเหลือแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ เรามาแบบที่ สาม นะฮะ อันนี้ใช้กันแพร่หลายมากนะครับ เป็นผสมเอาสองอย่างมาผสมกันเลยนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราเนี่ยสามารถ regenerate ไฟฟ้ากลับไปที่แบตเตอรี่ โดยใช้เครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ วิธีหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งเมื่อมีการหน่วงความเร็วหรือเบรกมอเตอร์ก็จะ regen กลับไปนะฮะทีนี้ทีนี้ผลของมันก็คือว่าเวลาเราขับหรือเราอย่างเงี้ยครับ มันก็จะผสมนะครับ ระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์ตลอดเวลานะฮะทีนี้จะใช้ว่ามอเตอร์กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเครื่องยนต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะมีชุด control ของมันอีกชุดหนึ่งซึ่งแบ่งการทำงานระหว่างสองสิ่งนี้นะครับ ของ Mg Hs Plug-in Hybrid ของเราใช้ระบบนี้นะครับ ทีนี้มากไปกว่านั้นก็คือว่าของเราเนี่ยจะทำงาน standby เป็นโหมด H E V เป็น Hybrid ตลอดเวลานะครับ ของเราไม่มีการทำงานเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะทีนี้ทำไมเราทำได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าข้อแรกเนี่ยนะครับ เราดูนิดนึงครับ Hybrid กับ E V นะครับ อันนี้คือ Hybrid ปกตินะครับ E V ตัวของ Plug-in Hybrid เนี่ยคือเราพยายามเอาข้อดีของระหว่างทั้ง E V แล้วก็ Hybrid เข้ามารวมกันนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อแรกแบตเตอรี่เนี่ยไซส์ใหญ่นะครับของเราเนี่ยคือ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Hybrid ธรรมดาก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลวัตต์อาวนะฮะ เสร็จแล้วทีเนี้ยของเราก็คือถังน้ำมันเราก็ใช้ขนาดเล็กลง เพราะเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันเยอะขนาดนั้นแล้ว เราใช้น้ำมันอ่าเราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ได้เยอะกว่านะครับ ทีนี้ประโยชน์ของมันนะครับก็คือเนื่องจากว่าเรามีแบตเตอรี่ใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถขับเป็นโหมด E V ได้เหมือนสมรรถนะเหมือนรถไฟฟ้านะฮะด้วยระยะทางที่เยอะกว่าระบบ Hybrid ปกตินะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เรามากกว่าเขา ห้าหก เท่านะครับ สิบหกจุดหก Hybrid เนี่ยประมาณ สาม กิโลวัตต์อาวของเรา สิบหกจุดหก นะครับ แล้วเนื่องจากแบตเตอรี่ใหญ่เราก็จ่ายกำลังไฟได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย performance ของตัวที่เป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ทั้งแรงม้าแรงบิดเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับ ทีนี้ผมเจาะลึกเข้าไปในตัวของเรานะครับ เนื่องจากว่าเรามีแบตเตอรี่ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ เราก็เลยใช้มอเตอร์ที่มันสมรรถนะสูงนะครับ ไอ้ hairpin winding นะครับ อันเนี้ยผมว่าทุกท่านคงเคยได้ยินมาเยอะมากนะครับ แซด เอส อี วี หรือว่ารถที่เป็น performance car รถที่เป็น premium car ก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับทำให้มี density ของตัวทองแดงขดลวกเนี่ยสูงนะครับ ความร้อนต่ำแล้วก็ทำให้มอเตอร์มีขนาดเล็กนะฮะ high performance แต่มีขนาดเล็กนะครับ รวมถึงแบตเตอรี่ของเราเป็นลิเธียมไอออนนะครับก็คือแบบเดียวเนี่ยกับที่ใช้ใน แซด เอส อี วี นะครับ รถยุโรป รถ Performance Car ก็ใช้ตัวนี้นะครับลิเธียมไอออนของเราเนี่ยใช้ หก โมดูลนะฮะทำไมเป็น หก โมดูลก็คือว่าเราสามารถ service แยกแต่ละโมดูลได้เลยนะครับ แล้วแต่โมดูลเนี่ยมันก็จะมีกล่อง control แยกแต่ละโมดูลต่างหากนะครับ เพื่อที่จะแจ้ง status หรือว่าการ manage system ของแต่ละโมดูลให้มันทำงานเต็ม performance ตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วทีนี้เวลาไอ้พวกนี้มันทำงานหนักๆใช่ไหมฮะ เหมือนมือถือเลยครับ เล่นหนักๆมันก็ร้อนใช่ไหมครับ เราก็เลยมีระบบ coolant หล่อเย็นด้วยน้ำระบายความร้อนของตัวมอเตอร์ด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ทั้งคู่เราระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ ทีนี้ถ้าเราไปเปิดตัวข้างหลังรถนะครับ ก็จะเห็นแทง coolant อยู่นะครับ ตัวนั้นเป็นน้ำยา coolant ที่สำหรับระบายความร้อน มันจะวิ่งเป็นท่อวิ่งรอบๆแบตเตอรี่อยู่นะฮะ ระยะเวลาการชาร์จนะครับ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ เราแบ่งเราใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ เป็น home charger ที่เราเคยติด อันนี้ก็คือพี่ๆน่าจะเคยคุ้นเคยเลยแหละ เพราะเราแถมอยู่กับ แซด เอส อี วี นะครับ ตัวนี้เราใช้เวลาชาร์จ สี่ ชั่วโมง จากเกจแบตเตอรี่ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Mg Home Charging Cable อันนี้เผื่อเวลาฉุกเฉินนะฮะ เราไปที่ต่างๆไม่มีหาที่ชาร์จไม่ได้ฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ซึ่งแถมไปกับรถนะครับ เป็นอะแดปเตอร์แถมไปใช้เวลา ห้า ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวแบตเตอรี่เราเนี่ยก็ผ่านการมาตรฐานการรองรับความปลอดภัยนะครับ ของทั้ง ยู แอล สองแปดห้าศูนย์ นะฮะที่มี test แปดอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟลัดวงจร การเผาเปียกน้ำ การกระแทกทั้งหลายแหล่นะครับ รวมถึง ไอ พี หกสิบเจ็ด นะฮะที่กันน้ำกันฝุ่นครับ โอเค อันนี้ผมเป็นข้อมูลคร่าวๆให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน แล้วเดี๋ยวมีอะไรเรามาคุยกันต่อนะครับ
อันนี้ก็ไหลไปช้าๆ แล้วเดี๋ยวไปจอดที่จุดสตาร์ทตรงนู้น ทดสอบอัตราเร่งก่อนเลยรอบแรก ที่โหมด normal นะทุกคนจะได้ขับเหมือนกันหมดนะวันนี้นะฮะโหมด
Normal
normal ก็เนี่ยฮะอย่างที่เมื่อกี้ตอนเรานั่งฟังข้างในก็คือมันก็จะเป็น
อือฮึ
Hybrid ไปก่อน พื้นฐานของเรา มันก็จะได้ประหยัดฮะช่วงนี้แต่พอเราเหยียบปุ๊บเครื่องมันก็มาเองเลยตึ้มทันที
ได้ประหยัด
จุดที่เราจะเบรกฮะก็คือเลยเนิน
อือฮึ
เลยเนินที่มีธงตรงนั้นนะฮะ มันจะมีป้ายสีแดงอยู่ทางขวา
อือฮึอ่ะอันนี้คือเราวิ่งวิ่งเลนขวา
ตรงนั้นเรารีบเบรกได้เลยชิดขวาใช่ฮะ ดูเรื่องอัตราเร่งก่อนเลย
อืมตากล้องหลบหน่อยไหมเนี่ย
<laughs> นั่นเดียว
ไม่ตากล้องไอ้นู่นอ่ะ
เราก็ชิดซ้ายนิดหนึ่งก็ได้ครับ <laughs> เขาเล่นมาใกล้ตรงนั้นเลย
อ่าโอเคโอเค อ่าฮะ
โอเคครับพี่เชิญได้เลยครับ
ไปเลยนะ
เนี่ยเครื่องยนต์มาละ
อืม
อ่าเนี่ยโซนเนี้ยฮะเริ่มเบรกได้เลย มันจะมีน้ำท่วมที่ชิดขวานิดนึงนั่นแหละครับ แล้วมันเป็นโค้งซ้ายกว้างๆ
อืม
โค้งแรก เป็นโค้งยาวไปเรื่อยๆเลย
โอ้ยมัน
เป็นไงครับแรงบิด
มัน ตืดเออมัน
ตืดมาก
อันนี้แค่แค่แต่ยังไม่เออ
นี่แค่ยังไม่ได้แบบว่าแล้วโหมด normal ด้วยนะครับ
ใช่
พี่ลืมว่านี่โหมด normal ด้วย เพราะถ้าเราเป็นโหมดอื่นสปอร์ตมันมาเร็วกว่านี้อีก
อืม โอ้โห
อ่านี่ก็ดูเรื่องช่วงล่างฮะ มันยังให้อารมณ์ของ Hs เหมือนเดิม คือเป็นสปอร์ต SUV อยู่
ไม่แต่คันเร่งมันมาไวมากเลยอ่ะ
มากฮะ มากมากเลยฮะ
อันนี้มันไม่ต้องไปใจไม่ต้องไปใส่คันเร่งไฟฟ้าเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องแล้วครับ <laughs> นี่พอยูเทิร์นปุ๊บแล้วที่ชิดซ้ายเยอะๆเลยฮะ ซ้ายเยอะๆเลยอ่านั่นแหละครับ
อืม
รอบที่สองเราจะไป
อืม
lane change กันฮะ ความเร็วไม่เกินหกสิบเข้าตรงกลางเลยครับพี่ตั้งรถให้ตรงกลางช่องเลย
ตรงอันช่องนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ สามารถหักหลบไปช่องขวาก็ได้ ช่องซ้ายก็ได้ แต่ของเราจะเป็นลักษณะหักออกไปแล้วหักกลับมาเลนเดิม
อืม
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละครับ ความเร็วที่ประมาณห้าถึงหกสิบ
ห้าถึงหกสิบ
ใช่ครับเชิญเลยครับผม
โอเค
ก็คือเราจะให้ดูเรื่องระบบ stability ด้วย ซ้ายขวาก็ได้ปุ๊บแล้วก็ซ้ายปั๊บนั่นแหละครับ
โอ้ยช่วงล่างดีว่ะ
มันใช่แล้วมันได้เห็นช่วงล่างได้เห็นพวงมาลัยด้วย
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวในการใช้งานจริงเราเลือกโหมดน้ำหนักพวงมาลัยได้อีก
ฮะ
อ่าเพราะมันจะเปรียบเกี่ยวกับโหมดที่เราขับขี่ฮะ
อืม
อย่างตอนนี้พี่ขับเป็นโหมด normal อย่างเงี้ย
อืม
น้ำหนักพวงมาลัยมันจะเป็นค่ามาตรฐาน แต่ถ้าเรากลับเป็นโหมดสปอร์ต
อืม อืม
เพิ่มอัตราเร่งพวงมาลัยก็ต้องหนักขึ้นด้วย มันยังเล่นตรงนั้นได้อีก
อืมแต่แต่ขนาดนี้ถ้าเกิด
แค่นี้ก็รู้สึกว่ามัน
เออ แค่ตอนออกตัวแค่ถ้าเกิดประคองพวงมาลัยไม่ดีนี่ไอ้นี่มันก็เออ
นั่นแหละครับ โอ้ แรงบิดมันพาไปเลยฮะ แรงบิดมันพาเราดึง
อืม
โอ้แรงบิดมันเยอะอะครับพี่
หนักหน่วงเดียวอ่ะ ท่านย้อนมันเมื่อก่อนต้อง supercharge เลยนะฮิ
ใช่ใช่ฮะ จริงพี่ถ้าเป็นสมัยก่อนจะขึ้นได้แบบนี้ supercharge เท่านั้น
เออ supercharge อย่างเดียวเลยอ่ะ
อย่างเดียว
สุด
แล้วก็ออกด้านขวานี่เลยครับ
ไอ้
ไม่มีทางเลยถ้าไม่ใช่
ไม่
supercharge ไม่มีทางอย่างอื่นเลย
โอ้โห อันนี้รถตบเขาเรียกรถตบเด็ก
<laughs> กดได้เลยครับพี่แค่นั้นเลยฮะ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับผม เห็นไหมฮะเฉียบปุ๊บมันก็ โอเคถึงตรงนี้เริ่มเบรกได้แล้วครับ หลังจากนี้ก็ความเร็วประมาณห้าสิบในช่วงทางโค้งนะ โค้งแรกเป็นโค้งซ้ายยาวๆตามทางเรื่อยๆเลยนะ ข้างหน้าจะเป็นโค้งตัว S นะ แล้วก็ชิดซ้ายเยอะๆเลยครับผมโอเคครับต่อเนื่องเลยฮะ ตรงกลางสนามใช่ฮะเลี้ยวหักหลบแบบฉุกเฉินเหมือนเปลี่ยนเลนกระทันหันนะจะเปลี่ยนไปเลนขวาก็ได้เลนซ้ายก็ได้ความเร็วประมาณห้าหกสิบ เหมือนหักหลบขวาปุ๊บแล้วหักซ้ายกลับอ่านั่นแหละครับตรงแล้วก็เร่งผ่านไป ตรงไปที่โค้งเดิมได้เลย ตรงนั้นมันก็ได้ดูหลายอย่าง พวงมาลัยไวไหม ช่วงล่างเกาะไหมจริงเรากันสื่อว่ามันมีระบบ stability control ด้วย ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ออกด้านขวาได้เลยครับผม ถ่ายได้เลยครับ
ครับผม อันนี้เราอยู่ใน Mg H S P H E V แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวภายในสีดำนะครับ แล้วก็เอาหนึ่งเลยมาดูในส่วนของหน้าตากุญแจครับ ยัง หรูหราอลังการงานสร้างมากนะครับ นี่อันนี้เราขอปิดประตูนิดนึง ก็มีสัญญาณเตือนด้วย อ่านะครับ อ่าภายในเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากตัว Hs ปกติเลยนะครับ ก็จะมี สลูปขนาดใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับสลูปขนาดใหญ่นะครับ แต่เดี๋ยวต้องเปิด เปิดสวิตช์ก่อน นี่ นี่ เป็นไงสลูป ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของทาง MG อยู่นะครับ ในตัวของสลูปนี่ยังเปิดต่อได้อีกนะครับปื๊ดเข้าไปยาวๆเลยนี่ นะครับ แล้วก็ มาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบว่าบอกได้ครบถ้วนนะครับ มี บอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระยะทางแบตเตอรี่ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูหน้าหน้าหน้าจอนี่ครับ โอ้โห เปิดมานี่อลังการนะ ปึ๊บปึ๊บ กว่าจะเข้าหน้าจอได้ต้องมีแบบ นิดนึงปึ๊บ นี่ นะครับ อันนี้คือระบบ หน้าจอของเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้เราให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นน้ำจงน้ำจิ้มว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากได้ทดสอบจริงๆเนี่ยเราจะมาลงลึกในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ปุ่มที่ ผมว่าจริงๆนะตัวนี้แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยก็คือปุ่ม Super Sport นะครับ กดเนี่ยโอ้ความแรงมาเต็มเหนียวแน่นอนนี่ขนาดขับในสนามนะครับสองรอบนะครับเป็นโหมด normal ปกตินะ รถก็คือมีการตอบสนองคันเร่งดีนะครับ พูดง่ายเลยเหมือนคนไปติดคันเร่งไฟฟ้าเพิ่มนะครับคันนี้แตะนิดเดียวก็ปื๊ดปื๊ดแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยแบบรุ่นยุค เก้าสิบนี้ต้องบอกเลยว่าโหรถคันนี้นี่ติด supercharge มาแน่นอนนะครับ เพราะแรงบิดมาตั้งแต่รอบต้นเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นตัวคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวสีดำภายในสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีขาวที่เราได้ทดลองกับนะครับภายนอกสีขาว ด้านในเบาะสีขาวหรูหรามากครับ แล้วก็จุดเด่นที่หลักๆที่สังเกตง่ายว่าเป็นตัว Phev นะครับก็คือตัว Max นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Phev นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดูรวมว่าเป็นยังไงบ้างครับกับ Mg Hs Phev ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ภายนอกกันนะครับว่า Mg Hs Phev มีอะไรบ้างครับ ก็เริ่มกันที่ ที่เห็นหลักๆนะครับ เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Mg Hs เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Mac นะครับที่เป็นลายใหม่นะครับ ที่เห็นชัดเจนแล้วก็จะเป็นนี่ครับเป็น Mac ลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม นะก็ยางข้างหน้าครับ สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ส่วนยางหลัง นะครับก็มีขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด เช่นกันแล้วครับ แล้วก็มาดูตรงด้านท้ายนะครับที่มีตัวโลโก้ Phev นะครับ เพราะว่าตัว Hs จะไม่มีคำนี้นะครับนี่ก็มีตัว Phev เป็นสี ฟ้าๆที่เห็นได้ชัดเจนเลยครับ ที่มีตัว แตกต่างครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เป็นที่ชาร์จไฟนะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่ เป็นตัวชาร์จไฟ นะครับ เป็น Type เป็น Type ทู นะครับ ก็คือเป็น แบบที่ใช้ทั่วไปนะครับ ที่ใช้นิยมกันในส่วนของตัวชาร์จไฟนะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็นในส่วนของที่เติมน้ำมันนะครับ เราตอนเข้าเข้าปั๊มน้ำมันฝาถังเนี่ยดูครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เสียบสายชาร์จครับ ทางทางด้านทางด้านขวานะครับ เป็นตัวเสียบสายชาร์จนะครับ แต่ว่าตัวทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นนะครับ เจเรามาดูเครื่องยนต์กันนิดนึง
มันไม่มีนี่มันเป็นยกขึ้นไปเลย
อือหือนี่นี่เป็นเครื่องยนต์ของ เอ่อ Mg Hs phev นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มีเทอร์โบด้วยนะครับ พร้อมตัว Plug-in Hybrid เห็นไหมครับ นี่ ด้านนี้นะครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Mg Hs phev โอ้โห หลังจากได้ลองเป็นระยะทางสั้นๆนะครับ รอบสนาม เอ็ม จี ดี นะครับ ก็ รอบแรกนะครับ เราก็ทำความคุ้นชิน กับตัวรถก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ลองคันเร่งนะครับ คือจุ่มคันเร่งเลยครับ กดให้สุดเลยครับ อันนี้บอกเลยครับ แรงบิดหนักหน่วงมากนะครับ แล้วก็ คาดว่าเนี่ย ถ้าได้ลองถนนจริงเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ แต่นี้ก็ได้ลองอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ได้ลองช่วงล่างนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของ lane change นะครับ มีส่วนของ เลี้ยวโค้ง S นะครับ ก็เป็นสองรอบสั้นๆนะครับ แต่ก็พอได้รับความสนุกว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างดีเลยนะครับ อัตราเร่งนี่ใช้ได้ครับ แต่รายละเอียดลึกๆเนี่ยไม่ว่ารวมถึงราคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปเจอกันอีกทีครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก จบการเปิดตัวเนี่ยก็จะมีการทดสอบบนถนนจริงอีกทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะบอกอีกทีว่าทดสอบจริงๆบนถนนจริงเป็นไงบ้างครับ
GoLike ไปที่ชอบ